บอบช้ำทั้งกายและใจ เพจดังเปิดภาพกิ๊กรุ่งนภา โดนหนุ่มใหม่ทำร้ายร่างกาย สุดเจ็บปวด รายการเล่าข่าวดาราวันนี้รายงาน ชาวเน็ตต่างก็ตกใจค่ะ เมื่อนักร้องสาวมากฝีมือกิ๊กรุ่งนภา เคยมีประเด็นข่าวดังอดีตสามีนอกใจ ต่อมาเธอเจอรักครั้งใหม่ แต่จุดจบในวันนี้กลับโดนทำร้ายจิตใจร่างกายอีกครั้ง โดยเธอได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าถูกสวมเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งนี้ก็ซ้ำรอยเดิม เจ็บที่เดิม ในวันนี้ทุกอย่างมันจบลงแล้ว ไม่ถามหาความจริง แต่ความจริงมาหาถึงที่ ต่อจากนี้ฉันจะกอดตัวเองให้แน่นที่สุด ฉันแตกสลายมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ถ้ามีโอกาสได้รักใครสักคนอีกครั้ง ก็ยืนยันว่าจะตั้งใจรักด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี จะไม่ใจร้ายหรือทำลายเขา เพียงเพราะตัวเองเคยถูกความรักทำร้ายมาก่อน รักให้สุด อยู่ให้สุด ทนให้สุด และให้อภัยให้สุด พอมันสุดทุกอย่างแล้วจงอย่าเสียดาย อย่าเสียใจ ไม่เคยเสียดายที่เคยมอบสิ่งดีๆให้ใคร แต่เสียใจเพราะที่ผ่านมาให้กับตัวเองน้อยเหลือเกิน เสียใจที่พาตัวเองมาเสียใจ ครั้งนี้คิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้ว แต่กลับอันตรายที่สุดเท่าที่เคยเจอมา ฉันเคยถูกทำร้ายจิตใจ แต่รอบนี้ฉันถูกทำร้าย ร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกัน เธอมีลูกสาวแต่เธอกลับทำร้ายผู้หญิง โหดร้าย เคยมีคนคนหนึ่งเข้ามาทำให้เราลืมบาดแผลครั้งก่อนที่เคยผ่านมา เขาทำให้เราลืมไปเลยว่าครั้งที่แล้วเราแตกสลายแค่ไหน คิดว่าเขาคือคนที่เอาพลาสเตอร์มาปิดแผลให้รักษาเยียวยาให้เราหาย อยู่ๆเขาก็กระชากพลาสเตอร์ออกแรงๆจนทำให้แผลเราใหญ่กว่าเดิม คนคนหนึ่งเขามาทำให้เราได้ยิ้มได้หัวเราะได้รัก ได้เอาใจใส่ได้ดูแล แต่ใครจะไปคิดว่าเขาจะเป็นคนคนเดียวที่สร้างบาดแผลใหม่ขึ้นมาและใหญ่กว่าเดิม มันทำให้รู้ว่าไม่มีใครเยียวยาเราได้ นอกจากตัวเรารักตัวเองให้มากๆ อย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆอีกนะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ ขอบคุณอย่างสุดหัวใจแต่ไม่ว่าจะแตกสลายอีกสักกี่รอบก็จะพยายามประกอบมันขึ้นมาใหม่ทุกครั้ง ประกอบให้เป็นรูปทรงเดิม ถึงจะไม่ได้สวยเหมือนเดิมก็เถอะ วันนี้เรายังไม่เหนื่อยที่จะประกอบมันขึ้นมาใหม่ ไม่ว่ามันจะแตกสลายอีกกี่ล้านรอบ เราจะเลือกประกอบมันขึ้นใหม่อีกครั้ง อีกไม่นานจะเข้มแข็งกว่าเดิมไม่ต้องห่วงนะคะ